เอ้ามันเป็นหยังนั่น มันกันนะมันเป็นหยังนั่น โอ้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  เป็นหยัง บักลาบักลาเจ็บแห้งบอรถมีพรบบ่นี่
แล้ว พรบมันดีหม้องใด
มานี่ยายสิสาธยายฟัง ถ้าได้รับบาดเจ็บจะได้รับค่ารักษาเบื้องต้น 30,000 บาท กรณีพิการหรือเสียชีวิตจะได้รับค่าชดเชย 35,000 บาท รวมแล้วไม่เกิน 65,000 บาท ถ้าเป็นฝ่ายถูกจะได้รับค่ารักษาเบื้องต้นบ่เกิน 80,000 บาท กรณีนอนโรงพยาบาลจะได้รับค่าชดเชย 200 บาทบ่เกิน 20 มื้อค่ะ กรณีทุพพลภาพถาวรหรือสูญเสียอวัยวะจะได้รับค่าสินไหมทดแทน 250,000 บาท รวมแล้วบ่เกิน 500,000 บาท กรณีเสียชีวิตจะได้รับค่าสินไหมทดแทนบ่เกิน 500,000 บาทค่ะ บ่แม่นว่าเฮ็ดแค่รถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์เท่านั้น บ่ว่าสิเป็น อันนี้ก็ต้องเฮ็ด อันนี้ก็ต้องเฮ็ด อันนี้ บ่ต้องเฮ็ด หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติม สายด่วนคปภ.โทรเลย 1186